เพราะค้นคว้าเอามาจริงๆแล้วไม่ได้เพื่อคนอื่นเลย เอามาเพื่อแก้ไขตัวเองแล้วก็พบความจริงอีกอย่างว่าถึงเราจะทำตัวให้ดีอย่างไรถ้าสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยเราไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราฝึกตัวได้มาขนาดไหนอยากให้รอบๆตัวได้ด้วยเขาก็จะได้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เราเดินต่อไปข้างหน้าแล้วเราเองก็พร้อมจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้กับเขาเราเลยไปข้างหน้าด้วยกันยิ่งไปหมู่ใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งดีมันอยู่ตรงนี้ต่างหากนะ หลวงพ่อเนี่ย ตระหนักดีว่าเราไม่ได้เป็นอัจฉริยะนั้นตั้งแต่เรียนหนังสือมาชั้นประถมก็ ตกตกหล่นๆนะลูกเมื่อตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นอัจฉริยะบางอย่างพอครูพูดเสร็จก็เข้าใจบางอย่างซักแล้วซักอีกจนกระทั่งครูบาอาจารย์บางท่านมีความรู้สึกว่ามันไม่รู้หรือมันแกล้งไม่รู้ ครูบาอาจารย์รำคาญขนาดนั้นจากตรงนี้นี่เองเห็นใจคนอื่น ที่ เขาก็ไม่ได้ฉลาดปราดเปรื่องทำนองเดียวกับเรานี่แหละ แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่จะทนให้เขาซักถามเนี่ยมันก็มีไม่กี่คนนักหรอกหลวงพ่อก็มาจากโรงเรียนที่ได้ชื่อว่าดี ของประเทศไทยขนาดนั้นครูบาอาจารย์บางคน โยนทิ้งหลวงพ่อ บอกไอ้เนี่ยมันชอบซักหาเรื่องจริงๆเราไม่ได้หาเรื่องแต่ว่าเราอยากจะรู้ความจริงเพียงแต่ว่า เราน่ะเป็นเด็กลูกทุ่งกิริยามารยาทอะไรมันอาจจะไม่งามไอ้สิ่งเหล่านี้นี่เองที่ทำให้ เมื่อตัวเอง หนึ่งมาเจอคุณยายก็ทำนองเดียวกันแต่ละเรื่องที่ไม่เข้าใจ ซักยายแล้วซักยายอีกตั้งหลายหน จนกว่าจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจนี่ไม่ยอมเจอหลวงพ่อครูแม่ใหญ่ก็เช่นกัน อะไรที่ค้างใจอยู่โดยเฉพาะการฝึกสมาธิซักกันจนกระทั่งอย่างที่ เคยเล่าไว้ฟังนะไข้ขึ้นด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ แล้วท่านก็บอกพอได้แล้วมั้ง แล้วก็พาไปเจอคุณยาย เมื่อไปเจอคุณยายก็ซักอีกทำไมจำไม่ลูกเอ้ย เรื่องมันนิดเดียวมนุษย์เกิดมาพร้อมกับความไม่รู้จริง อะไรสักเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาว่ารู้รู้กันแล้วนะเอาเข้าจริงมันรู้ไม่จริงหรอกเราสิจะเอารู้ให้จริงบางครั้งก็เกินเพดานบินที่ครูจะตอบ ก็เลยกลายเป็นเรื่องเหมือนเรานี่ไปแกล้งซักแกล้งถามแกล้งโง่ไม่เคยไปลองภูมิครูบาอาจารย์เลยอยากรู้จริงๆจากตรงนี้นี่เองพบว่า แม้ครูบาอาจารย์ต่างๆตำรับตำราต่างๆที่เขาเขียนกันเอาไว้เขาให้ความรู้เรามาระดับหนึ่งแต่มันยังไม่หมดเมื่อเป็นงั้นอะไรที่เรารู้มาได้ ชัดเจนเท่าไหร่ก็พยายามที่จะให้เขาได้ไปมากเท่านั้นแล้วไม่กลัวเขาจะรู้มากกว่าเหรอไม่กลัวรู้ไปเถอะหนึ่งรู้ให้ทันเราตอนนี้สองเองได้แล้วเองรีบไปค้นคว้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเราไม่เสียหน้าไม่เสียหน้าหรอกจะได้เป็นลูกศิษย์เองวันหลังก็ได้จะต้องไปเสียหน้าอะไร เพราะความรู้จริงในแต่ละเรื่อง มันยากจริงๆมันไม่ง่ายเลยไอ้สิ่งที่ยากพยายามทำให้ง่ายแล้วรีบส่งต่อ เพื่อเขาจะได้ไปค้นคว้าต่อไปเขาค้นคว้าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปขอเขากลับมามั่งอย่างนี้โลกเจริญเกิดมาชีวิตหลวงพ่อไม่เคยห่วงความรู้มีแต่ว่า อุตส่าห์คั้นเอามาให้แล้วแล้วเองไม่เอาเนี่ยแหมมันหงุดหงิดนะ <laughs> จะบอกให้